สถานีไทยเลฟสเตชันภูมิใจนำเสนอรายการ หมายเหตุจากเขตงาน ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่นไขทุกข้อข้องใจตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยโดยสหายยังบรัดและลุงสนามหลวง จุดประกายทางความคิดติดอาวุธทางปัญญาเพื่อภารกิจของเราทุกคน หมายเหตุจากเขตงาน ครับก็กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการหมายเหตุจากเขตงานนะครับก็ยังอยู่กับผมนะครับพิธีกรรายการนะครับก็พอร์ตไฟเย็น แล้วก็วิทยากรทั้งสองท่านนะครับคือคุณสหายยังบัตรแล้วก็คุณลุงสนามหลวงครับ สำหรับช่วงแรกก็ได้คุยกันไปถึงเรื่องการฝึกในป่าฝึกในค่ายโรงเรียนการเมืองการทหารนะครับแล้วก็เรื่องผู้หญิงผู้ชายว่าฝึกแตกต่างกันยังไงแต่ก็ไม่ต่างกันนะครับก็ฝึกเหมือนกันใช้อาวุธแล้วก็ฝึก ทุกอย่างเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็มีเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้คุยกันในมุมมองนี้แล้วก็เมื่อกี้ช่วงพักเบรกก็ได้อ่าน chat box นิดหน่อยมีคนถามว่าช่วงนั้นมีถุงยางอนามัยใช้กันเปล่าหรือว่าใช้ไส้หมูไส้หมาอะไรแทนหรือเปล่า ช่วยตอบนะครับคุณลุงสนามหลวงครับ
เอ่อช่วงนั้น ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีมูลนิธิเพียรเวชบุญ แกชำนาญเรื่องกามโรค ถ้าใครไปหาหมอเพียรแสดงว่าเป็นแล้วหนองในแน่ๆ นะอยู่โรงพยาบาลบางรักนะ ก็มีการแนะนำเรื่องการใช้ถุงยางอนามัยสมัยนู้นที่กลัวมากคือกลัวซิฟิลิส ซิฟิลิสขึ้นสมองนะฮะสมัยนี้กลัวเอดส์
อ๋อ
นะ กลัวเอดส์มันมีภาษิตว่า ตามใจปากจะเป็นหมูตามใจจูจะเป็นเอดส์นะ
ครับ
ก็ระมัดระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ
อืม ขนาดในแวดวงราชสำนักก็มีมีเป็นเอดส์กันใช่ไหมครับ
มันก็มีหลายคนนะบางบางคนก็นักการเมืองดังๆนะ
มีหลายคนใช่ไหมครับ
นักการเมืองดังๆก็รู้ๆกันอยู่ อันนี้ผมเรียนให้ทราบนิดนึงเป็นความรู้นะ มันเป็นเรื่องแปลกคนที่เที่ยวผู้หญิงธรรมดาธรรมดาถูกๆเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นเพราะเขาป้องกัน แต่ประเภทรวยมากๆนะประเภทชอบสิ่งสิ่งใหม่ๆเนี่ยอย่างเช่นเสียเนี่ยนะจะเป็นนะครับ
ครับ
เพราะว่า บางคนเขาเป็นแค่พาหะเขาไม่รู้ เหมือนแมลงวันมันไม่ได้ท้องเสียหรอกแต่ถ้าเรากินอาหารแมลงวันตอมเราจะท้องเสีย บางคนเขาเป็น carrier เป็นตัวนำโรค แต่ตัวเขาไม่มีอาการนะครับ เพราะฉะนั้นการมั่วกันเองเนี่ยนะบอกว่าเป็นคนดีๆเนี่ยอันนี้จะเป็นเอดส์
อ๋อ ครับ
บางคนรู้ตัวว่าเป็นเอดส์ก็เลยเผยแพร่เอดส์ นะทั้งที่ไม่ใช่ผู้หญิงหากิน
อืม
อย่าไปเชื่อว่าเอดส์เกิดจากผู้หญิงหากินไอ้ไม่หากินเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับ
ขนาดนั้น
เออไม่หากินในอันดับหนึ่ง บางทีมันไปติดแล้วมันไม่รู้อ่ะ
อืม
เพราะว่ากว่าจะแสดงอาการมันนาน
ครับ
แล้วเป็นแล้วก็ หายากหายลำบากก็หาวิธีเอาแล้วกันถ้าเป็น
แล้วตกลงมีถุงแล้วใช่ไหมครับยุคนั้น
มีครับมี
ในป่าก็มีใช่ไหมครับ
ในป่านี่ไม่ค่อยแพร่หลายเพราะไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อ
ไม่ไม่ค่อยเพราะว่า
คือตกลงในป่านี้มีการเอากันหรือเปล่าครับ พูดตรงๆพูดตรง
อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยไปแอบดู คือมันก็คงจะมีบ้างนะ
ๆครับ
ตามอัธยาศัยนะเพราะว่าอย่างนี้ไอเราคนเรียนหนังสือนี่มันจะค่อนข้างระมัดระวังเรื่องพวกนี้ฮะ
ครับใช่
คือกลัว กลัวถึงจะเป็นผู้ชายก็กลัวจะเสียตัวเหมือนกันนะเกิด
เฮ้ยขนาดนั้น
ขนาดนั้นเหมือนกันด้วย อย่าคิดว่าจะใจง่ายนะมันก็เป็นอย่างนั้นทีนี้ไอ้บางคนที่ชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา คือชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยสิบสามสิบสี่บางคนก็มีลูกแล้วบางคนสิบเจ็ดแต่งงานจะบอกว่าแก่ไปเลย
ครับ โอ้
บางแห่งนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ คุณดูประวัติในโบราณเนี่ยนะสิบสามสิบสี่แต่งงานแล้ว
ครับ
คือขอโทษนะครับผู้หญิงเนี่ย พอมีประจำเดือนก็แต่งงานแล้วสมัยนู่นฮะ
อืมแล้วทำไม
สิบสามสิบสี่แต่งงานแล้ว
คนที่อายุเยอะๆมาบอกว่าเด็กสมัยนี้ไม่ใจง่ายอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งๆที่เด็กสมัยนี้นี่ ช้ากว่าเด็กสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าอีก
เขาเป็นความเข้าใจผิดคือเป็นการสั่งสอนกันมาเหมือน
อืม
เขาเรียกว่าใน ยุควิกตอเรีย ยุคนู้นยุคที่ฝรั่งเข้ามานะ เอาความคิดตรงนี้ความคิดที่ว่าคุณเคยเห็นไหมสมัยไอ้นักรบยุโรปไง
ครับ
มันมีเข็มขัดพรหมจรรย์เห็นป่ะมันมีกุญแจเปิดด้วย <laughs> ใช่ไหม
มันมีจริงๆครับ
คุณคิดว่าผมพูดเล่นนะคุณดูสารคดีดิแต่มันคงมันมีจริงๆครับกุญแจพรหมจรรย์มันมันเข็มขัดพรหมจรรย์
ผมนึกว่ามันเป็นแก๊กตลกล้อเล่นซะอีก
มันไม่ได้แก๊กมันเรื่องจริง
เรื่องจริงเลยเหรอครับโอ้โห
คือประเภทที่ว่าเขาดูถูกผู้หญิงอ่ะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยในบางสังคมผู้หญิงเป็นใหญ่ ทีนี้ปัญหาเรื่องนี้นะ ในป่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากการกดขี่ทางเพศเรื่องใหญ่มาก
ครับ
เคยมีเคสนึงนะครับผมไม่อยากจะเล่านะแต่อยากจะคุยคือมีเคสหนึ่งมีการข่มขืนในป่านะ
ครับ
แต่ที่ผมอยู่เนี่ยบังเอิญว่า เขาถึงห้ามนะครับแม้แต่พระหรือคนในป่า เขาห้ามอยู่ด้วยกันสองต่อสองในที่ลับตาคน คุณอย่าจัดเงื่อนไขปัจจุบันก็เถอะครับไม่ต้องอยู่ในป่า ถ้าคุณไม่อยากมีเรื่องคุณเป็นผู้ชายระมัดระวังนะ ผู้หญิงกับผู้ชายแล้วแต่อย่าอยู่กับผู้หญิง ด้วยกันปัจจุบันคุณจะเป็นผู้ชายกับผู้ชายด้วยผมไม่รู้นะ แล้วแต่นะครับ
ผู้หญิงกับผู้หญิงก็มีครับยุคนี้มีหมด
อย่าอยู่ด้วยกันสองต่อสองในที่รับหูรับตาแม้แต่พระเหมือนกัน มันเป็นโลกาวัชชะ
ครับ
พระที่เสียตำแหน่งเนี่ยนะก็เพราะอย่างเงี้ยละคุณไปถามเนนคำถาม ยันตรงยันตะเนี่ยแหละนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น อย่าไปสร้างเงื่อนไข ในเมื่อเราไม่สร้างเงื่อนไขมันก็จะไม่มี
ครับ
บางครั้งเนี่ยประมาทคือไปอยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้วในป่าเนี่ยนะ
อืม
ก็เสร็จเลยครับ
ครับ
อยู่ด้วยกันสองต่อสองนะ มันก็มีการพลาดพลั้งหน้ามือตามัว
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องใหญ่มาก นะ ถือว่าเป็นอาชญากรรมร้ายแรงถูกปลดอาวุธเลยอย่างที่คุณสายยังบัตรว่านะ
ครับ อืม
ถูกปลดอาวุธนะเป็นเรื่องร้ายแรง
ครับ ก็เดี๋ยวย้อนกลับไป ในช่วงการฝึกดีกว่าครับว่า ไอ้การฝึกตั้งแต่คุยกันช่วงแรกครับคือสามเดือนเนี่ย ทำอะไรกันบ้างนอกจากอาวุธแล้วก็การฝึกนี่แต่ละเดือน มันมีอะไรมากขึ้นน้อยลงอะไรยังไง คุณสายยังบัตรครับ
คือในช่วงของการฝึกการทหารเนาะ พูดถึงว่าการฝึกการเมืองไอ้การเรียนทางการเมืองเนี่ยมันไม่ได้เหนื่อยแล้วก็
อ๋อ
ไม่ได้ลำบากมากนะส่วนใหญ่ก็นั่งอยู่ในห้องเรียน
ครับ ไอ้ที่เหนื่อยคือการซ้อมการทหารใช่ไหม
การซ้อมการทหารครับเพราะว่า ตอนขั้นแรกมันก็ค่อยๆจากเบาไป จากเบาไป
ครับ
ค่อยๆพื้นฐานไปแต่ช่วงที่ใกล้ๆจะจบ มันจะหนัก
หนักยังไง
หนักก็ทั้งวันทั้งคืนอาจจะทั้งวันทั้งคืนนะครับ
อืม
ก็คืออาจจะสองสามวันสองสามคืนติดต่อกันโดยไม่ไม่ได้พักเลย
โอ้
เพราะว่าช่วงใกล้ๆจะจบนี่เขาจะ เน้นหนักในเรื่องของการตีนกกระจอกตีนกกระจอกก็หมายความว่าเวลาเราปะทะหรือเราไปซุ่มโจมตีแล้วแล้วเราต้องตามตีอย่างต่อเนื่อง
ครับ
อะไรแบบนี้คือไม่ได้ตีแล้วเรากลับเราแยกกลับไม่ใช่คือการตีแล้วตามตีต่อตามตีต่อเป็นทอดๆคือเขาเรียกว่า
อืม
ตีอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับคือหรือการตีนกกระจอกคือตีแบบฉาบฉวยแล้วก็เพียงแต่ว่ากระทำหลายครั้ง คือช่วงนั้นน่ะใกล้จะจบหมายว่าใกล้จะจบนี่เขาจะฝึกหนัก พูดง่ายว่าข้อศอก ขาเขอเนี่ยตีนเนี่ยแตกหมดเพราะว่ามันต้องล้มต้องกลิ้งต้องอะไรกับทุกอย่างนะครับ
ครับ
ทั้งเป็นหินเป็นดินเป็นร้อนๆอะไรคุณก็ต้องลุยเหมือนทหารหมดเลย
อืม
ยิ่งฝึกหนัก มันก็ยิ่งเป็นผลดีต่อคนฝึกเพราะว่าเขาจะมีคำขวัญในตอนฝึกด้วย
ครับว่า
เวลาเราเหนื่อยเนี่ยเขาว่าเสียเหงื่อเป็นปิ๊บๆในสนามฝึกดีกว่าเสียเลือดหนึ่งหยดในสนามรบ
ครับ
คือมันจะมีความขวัญอย่างนี้พวกตะโกนคำขวัญเขาก็ตะโกนพวกเราก็ฝึกไป
อ๋อ ครับ
มันจะทำให้ เรามีกำลังใจแล้วก็
มีกำลังใจ
มีขวัญกำลังใจที่ดีพวกปลุกระดมเนี่ยเขาจะมีปลุกตลอดนะ
อืม
เวลาเราฝึกตรงนี้ หมายความว่าพวกในหมู่เดียวกันกับเราเนี่ยเขาจะต้องร้องเพลง เขาต้องร้องเพลงช่วยร้องเพลงปลุกใจเขาเรียกว่าเสริมความเครียดแค้น ปลุกเร้าอารมณ์
ครับ
สร้างความฮึกเหิมให้กับตัวเรา
อืม
มันเป็นอย่างนั้นตลอดนะบรรยากาศกลางคืนเหมือนกันนะกลางคืนนี่เขาจะมี
สันทนาการ
เขาจะมีบันเทิงบันเทิงบันเทิงในที่นี้ก็คือว่าจะมีร้องเพลง
น่ะ ครับ
ร้องเพลงแล้วก็จะมีการกิจกรรมเช่นหมู่หนึ่งหมู่สองคุณจะส่งรายการอะไรในการร่วมแสดง
อืม
ก็คือทุกคนมีส่วนร่วม
มีเครื่องดนตรีอะไรครบหรือเปล่าครับตอนนั้น
เครื่องดนตรีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของ ง่ายๆเช่นกีตาร์และกลองกลองที่ถือด้วยมือแล้วก็
อืม มีพวกเปียโนคีย์บอร์ดอะไรไหม
พวกพิณพวกอะไร ก็มีสมัยนั้นวงดนตรีในป่าเนี่ยเขาจะมีแอคคอเดียนนะ
อืม อ๋ออ่าใช่ใช่คอร์เดียน
แอคคอเดียนครับแล้วก็พวกมีกีตาร์นะ
อืมกีตาร์โปร่งหรือไฟฟ้ามีหมด
ไฟฟ้ามันไม่มีหรอกครับเพราะมันไม่มีไฟ
อ๋ออ๋อเออใช่ลืมไปมีไฟฟ้านี่เออต้องต้องเป็นแอคคอร์เดียนกับกีตาร์โปร่งแล้วก็เครื่องเคาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
มันไม่มีไฟครับ ใช่ครับ อ่าพวกพวกของที่เป้ได้สะพายได้
อ่า
ก็เป็นอย่างนี้ถ้าหน่วยศิลปินนะแต่หมายว่าในโรงเรียนตอนนั้นจะยังไม่มีหน่วยศิลปิน
ครับ
ก็เวลาบันเทิงกันก็หมายความว่าแต่ละหมู่แต่ละนี่เขาจะส่งภายในหมู่ของเขาเช่นอ่าหมู่อย่างผมอยู่หมู่สามอย่างเงี้ยผมจะส่งละครอ่าละคร
อ๋อมีละคร
ก็มีละครบางหมู่เขาก็มีจินตลีลาอ่าแล้วแต่
อืม
แต่ละอันเขาก็คิดค้นกันไปเพื่อเอามาแสดงแสดงแต่ละเรื่องแต่ละละเนื้อหานี่ มันจะต้องเขาเรียกว่าปลุกเร้าปลุกเร้าแล้วก็เสริม
อ๋อเป็นละครเกี่ยวกับการต่อสู้
เสริมกำลังใจ แล้วก็ให้มองเห็นชัยชนะแล้วก็เกี่ยวกับแนวทางว่าเออต้องใช้ปืนอย่างเดียวหรือว่าต้องต่อสู้ด้วยอาวุธ
อ่า ครับ
เป็นอย่างนี้
อืมน่าสนใจครับแล้วเรียนเกี่ยวกับการเมืองนี่มีอะไรบ้างครับพูดถึงการทหารไปเยอะแล้ว
การเมืองนี่ก็คือเอ่อก็จะเขาจะมีหนังสือนะตำราเลย
ครับ
การปฏิวัติประเทศไทยเจ็ดบท
อืม
อ่าเจ็ดบทก็จะมีบทที่หนึ่ง
แล้วหนังสือนี่ทุกคนได้อ่านยังไงถ้าเกิดมันมีอยู่เล่มเดียวหรือว่ามีมีหลายเล่ม
ก็ ก็ โอ้เขามีทุกมีมีให้ทุกคน
อ๋อมีมีแจกทุกคน
มีแจกทุกคนครับเป็นหนังสือเขาเรียกว่า
อ๋อ
เขาจะเขียนเลยข้างหน้าการปฏิวัติประเทศไทยเจ็ดบท
โอ้โห
เริ่มแรกตั้งแต่ว่าการ ปรับโลกทัศน์ชีวทัศน์
อืม
ลงมาจนถึงการขจัดความคิดที่ไม่ถูกต้องเสริมความคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
แล้วก็นโยบายของพรรคอะไรมันจะรวมอยู่ในนั้นอ่ะมันจะไล่ไปเป็นบทๆไป
อืม ครับ
มันจะไล่ตั้งแต่ปูพื้นฐาน
พอจะจำได้ไหมครับทั้งเจ็ดบทน่าจะเยอะไปเนาะ
มันก็มีอยู่ในนี้แหละครับก็คือตามที่พูดรวมๆนะเพราะว่าไม่สามารถที่จะมาเรียบเรียงได้ตอนนี้เพราะมันสี่สิบกว่าปี
อืม <laughs> ใช่ใช่ใช่ ครับ มีการจบมาสามเดือนเนี่ยมีใครผ่านไม่ผ่านยังไงวัดกันยังไง
โอ้เขามีครูฝึกอยู่ครับอย่างสมมุติว่าอย่างของผมเนี่ยก็คือ เขาจะมีหมวดหมวดการเมืองการทหารที่คอยดูแลดูดูในระหว่างที่เราเราฝึกเราเรียนอยู่
ครับ
อ่าเพราะว่าเขาจะเน้นเน้นทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นผู้บัญชาเองได้ทุกคนนะ
อืม
อ่าในการรบเนี่ยทุกคนต้องสามารถบัญชาการรบด้วยตนเองได้สามารถรบด้วยตัวเองได้
อืม
อ่าสมมติเหลือคุณเหลืออยู่ตัวคนเดียวอ่ะ คุณต้องพึ่งตัวเองคุณต้องช่วยตัวเองได้คุณต้องรบเป็นอ่า
อืม
ไม่ใช่ว่าเอ้ยต้องรอผู้บัญชาสั่งต้องรออะไรไม่ใช่นะครับ ในขณะที่สถานการณ์วิกฤตหรือว่าคุณหลงป่าอยู่คนเดียวถ้าเกิดคุณปะทะขึ้นมา
ครับ
คุณจะไปยังไงแล้วคุณจะเอาตัวรอดยังไง
อืม
คือลักษณะเขาจะมีพวกคำขวัญคำอะไรว่า เห็นก่อนยิงก่อน
ครับ
อ่า เห็นก่อนยิงก่อนเป็นฝ่ายกระทำจู่โจมเป็นฝ่ายกระทำ
ครับ
อ่าถ้าเราเสียท่าหรือว่าตกเป็นฝ่ายถูกกระทำณจุดนั้นเราต้องถอย คือในขณะที่เราเสียเปรียบเราต้องถอย
อืม ครับแล้วคนที่ไม่ผ่านนะเป็นยังไงครับ
คนที่ไม่ผ่าน คนที่ไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแบบนะที่เขา ก็คือหนึ่งก็คือว่าความคิด ความคิดเนี่ยคุณไม่ได้นะคุณเสรีตามอารมณ์เวลาเขาฝึกเขาอะไรก็ไม่ค่อยฝึก
อืม
ไม่ค่อยฝึกแล้วก็ คือจิตใจ เขาดูทางด้านความคิดจิตใจเราเออมันมันยังยังต้องเรียนอีกรอบหรือยังไงหรือว่า
อ่า
เวลาจบขึ้นมาเขาก็ส่งไปอยู่ในหน่วยหน่วยที่
ครับ
อาจจะเป็นเลี้ยงหมู <laughs> เลี้ยงไก่หรือเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อืม ก็คือพวกนี้นี่คือออกรบไม่ได้ต้องไปเลี้ยงหมูเลี้ยงเลี้ยงควายอะไรใช่ไหม
ก็คือต้องไปยกระดับต้องไปฝึกอีกต้องไปให้เขาก็จะมีจัดตั้งที่นู่นในจุดนั้น
อ่า
เขาเรียกว่ากองการผลิตนั้นๆนะ
อืม
เขาจะมีจัดตั้งของเขาอีกนะอ่า พอแต่เขาส่งคุณเข้าไปคุณก็ต้องไปหล่อหลอมตรงนั้นอีกทีเขาก็จะสอนว่าเออที่คุณต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรอ่าคุณยังจะต้องเสริมจุดไหน
ครับ อืม
ถ้าฟังฟังดูแล้วเนี่ยเขาจะมีหน่วยพรรคดูแลอยู่
ครับ
คือเขาจะมีคนในระดับสูงเนี่ย เรียกว่าจัดตั้งหรือหน่วยพรรค พรรคคอมมิวนิสต์นี่เขาจะคุมทั้งหมด คุมทั้งกองทัพด้วยนะ คุมทั้งกองทัพก็คือหมายถึงว่าบรรดาสมาชิกพรรคหรือคนที่เข้าเกณฑ์มาเป็นสมาชิกแล้วเป็นกรรมการแล้วเนี่ย จะเป็นผู้บริหาร อย่างน้อยที่สุดก็เป็นหัวหน้าหมู่ เป็นหมวดเป็นกองร้อย เป็นผู้บังคับบัญชาเหมือนพรรคคอมมิวนิสต์ทั่วโลกเนี่ยเวลาปกครองประเทศแล้ว พวกเลขาธิการพรรคก็จะได้เป็นใหญ่เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีคุมกระทรวงทบวงกรมต่างๆแล้วคุมรัฐบาลอีกทีอันนี้ก็เหมือนกันครับ เขาจะเน้นเรื่องงานความคิดเรื่องระเบียบวินัยเป็นหลักนะโดยเฉพาะเรื่องความคิดเนี่ยความคิดรับใช้ประชาชน อย่างที่คุณถามเนี่ยนะไอ้ที่เขาเรียนปฏิวัติประเทศไทยเจ็ดบทมันก็จะมี เรื่องของความคิดโลกทัศน์ชีวทัศน์ การขจัดความคิดไม่ถูกต้องความคิดเอกชนอะไรทำนองนี้นะฮะ เพื่อปรับความคิดแล้วก็ดูการปฏิบัติ ที่คุณว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ย ถ้าหากว่าคนนั้นมีความโดดเด่นผ่านอย่างที่เคยเรียนให้ทราบก็จะคัดกันขึ้นมา เป็นสันนิบาตเยาวชนเรียกว่ายอนะ
อืม
พอสักพักหนึ่งก็ยกระดับก็เป็นสอคือเป็นสมาชิกพรรคคือไม่ได้เป็นทุกคนนะในป่าอย่างร้อยคนนี่อาจจะเป็นสมาชิกพรรคทั้งสิบคนเท่านั้นเอง แล้วค่อยๆขยายค่อยๆขยายนะ ไอตัวสมาชิกพรรคมันจะคุมทั้งหมดเลยนะมันจะมีการประชุม และการเป็นสมาชิกพรรคที่เป็นเรื่องที่ปิดลับด้วยนะครับ รู้กันเฉพาะในหมู่ที่เป็นสมาชิกด้วยกันเนี่ย คือพวกนี้เขาจะไปแอบแอบคุยกันนะเขาจะประชุมกันทุกเดือนนะ ไปหลบคุยกันในป่าสามคนห้าคนหน่วยย่อยพรรค ก็ประชุมว่ามันเป็นยังไงไงจะอะไรยังไงเสนอข้างบนยังไงใครเป็นสมาชิกพรรคคุณยังไม่รู้เลยใครเป็น เยาวชนสันนิบาตเยาวชนก็ไม่รู้นะใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ไม่รู้เป็นเรื่องปิดลับหมด
เพราะว่าเฉพาะเฉพาะสมาชิกพรรคเท่านั้นที่รู้รู้ระเบียบการของพรรค สันนิบาตเหมือนกันสันนิบาตเยาวชนนี่ก็เหมือนกัน
อืม
คุณจะรู้กฎระเบียบของสันนิบาตเยาวชนต่อเมื่อคุณเป็นสมาชิกแล้วเพราะฉะนั้นนักรบคนอื่นที่เป็นนักรบยังไม่ได้เข้าองค์กรพวกนี้ ไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้เลย
อืม
ครับ
ครับ
แล้ว
เพราะมันจะเป็นองค์กรลับอยู่ในนั้นอีกทีหนึ่ง
คุยคุยให้ฟังว่าคุณเข้าป่าคุณก็ไม่รู้ใครเป็นสมาชิกพรรค
อ่า
อืม
ถ้าคุณเป็นยอคุณก็ไม่รู้ว่าใครเป็นสอ
อ่า
คุณเป็นสมาชิกเยาวชนนะ
อืม
ไม่ใช่เยาวชนคือเด็ก เยาวชนคือคนเพิ่งบวชคนเพิ่งเขาเพิ่งคัดคุณน่ะคุณอายุห้าสิบหกสิบสามสิบสี่สิบแล้วแต่ เขาคัดคุณบางคนเยาวชนนี่อายุห้าสิบกว่าก็มีนะ เพิ่งมาเป็นยอเพิ่งเข้าป่าอ่าแล้วก็พัฒนาเป็นสอเออ
เยาวชนอายุห้าสิบ
สันนิบาตเยาวชนแห่งประเทศไทยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น คุณเข้าป่าเป็นทหารป่าคุณก็ไม่รู้ว่าใครเป็นสมาชิกพรรค ถ้าคุณเป็นบางทีคุณก็ไม่รู้ว่ากรรมการพรรคสูว่าคุณเป็นใครคือมันมันรับรับรับทีละทอดเลยนะ
โคตรลับเลยครับ
เออรับ
แต่ว่าสังเกตได้
เออสังเกตได้คนเนี้ยเออ
สังเกตได้เพราะว่าจากหน้าที่การงาน
เล็ง
อืม
หน้าที่การงานคนนั้นเป็นหมวดเป็นหัวหน้าหมู่นี่
เล็งได้
อืม
สมาชิกพรรคแน่นอน
เออ
ครับ
อ๋อคือคาดเดาได้วิเคราะห์คาดเดาได้
เป็นกรรมการเขตเป็นเขตเป็นจัดตั้งเนี่ยนี่สมาชิกพรรคแน่นอนแต่ก็มีผู้ปฏิบัติงานนอกพรรคก็มีนะ
อืม
เออเพราะว่าคนคนนั้นอาจจะมีความสามารถพิเศษ
เออความ
อืม
เช่นว่าลบเก่ง ลบเก่ง อ่าสามารถทำการลบได้ดี แต่ว่าไม่เอาระเบียบวินัย
อืม
คนคนนี้ก็เขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติงานนอกพรรค
ครับ
ก็มีครับเคยมี
อืม
ดังนั้นเขาจึงถือว่างานความคิดการเมืองเป็นหลักไม่ใช่ว่าคุณฝีมือดีคุณเป็นเมสซี่มันก็ไม่ใช่นะ
อ๋อ
พรรคนี่คือถือความคิดการเมืองว่า คุณจะต้องเป็นแบบอย่างให้คนเขาเชื่อศรัทธาการปฏิบัติของคุณคุณต้องเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างคือทั้งวิธีปฏิบัติทั้งอะไรเนี่ย เพราะว่ามันมีการวิจารณ์กันตลอดคุณต้องเป็นแบบอย่างพอเป็นแบบอย่างมันก็ทำให้ ทุกคนเจริญรอยตามมันก็เกิดอำนาจโดยอัตโนมัตินะเขาเชื่อฟังคุณเนี่ย
ครับ
เป็นอย่างนั้น
แล้วระหว่างที่ เรียนอยู่ มีศัตรูเข้ามาไหมเคยมีไหม
อ๋อไม่มีครับที่ผมเรียนไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม อ๋อแต่ว่าที่อื่นอาจจะมีเราไม่รู้
ที่อื่นก็ก็อาจจะมีแบบสปายสายลับที่ที่เจอเข้ามาแบบแบบมาหาข่าวมาอะไรแบบแบบหลงเข้ามาอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าในที่ผมเรียนสมัยนั้นยังไม่มีครับเพราะว่าเขตที่ผมอยู่นี่ค่อนข้าง
อ๋อ อืมอืม ก็อาจจะมีบ้าง
หนาแน่น
หนาแน่น
ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยคือแล้วทางการเขารู้ไหมว่ามี
อ๋อรู้ครับทางการนี่รู้รู้แน่นอนเพราะว่า
อ๋อแต่เขาไม่ไม่ทำอะไรหรือว่ายังไง
ก็ไม่สามารถไปทำได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ในเขตพื้นที่ของเรา
อ๋อ ครับ
สมัยนั้นเขาก็เข้าไม่ได้ละถ้าเข้าไปก็ก็มีการลบกัน
อืม อย่างนี้เอง ครับแล้วในยุคนั้นเห็นว่ามีเพลงเกี่ยวกับกองทัพปลดแอกอะไรมีคำว่าวินัยเหล็กเพชรเนี่ยมันคือยังไงครับวินัยเหล็กเพชร
อ๋อก็พูดถึงว่า เราเป็นทหารน่ะเนาะ
ครับ
เป็นทหารทีนี้ว่าทหารทุกคนไม่ใช่ว่าจะเป็นสมาชิกพรรคทุกคนก็อย่างที่ ลุงสนามหลวงพูดไป เพราะฉะนั้น ในนี้มันจะต้องมีวินัย วินัยเหล็กเพชรก็ตามที่เพลงเขาร้องกันนะวินัยเหล็กเพชรจะตั้ง
ครับ
ทรหดจะตั้งอดทนเนี่ย ก็คือว่ามันจะต้องมีวินัยเพื่อป้องกันการทำผิด
อืม
อ่า มันจะมีอยู่สิบข้อนะวินัยสิบข้อของทปทเนี่ยเท่าที่ผมพอจำได้อาจจะสลับกันบ้างนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ก็มีข้อหนึ่งเนี่ยปฏิบัติการทุกอย่างต้องฟังคำบัญชา ก็อธิบายนิดหนึ่งนะปฏิบัติการทุกอย่างต้องฟังคำบัญชานี่หมายความว่าในเวลาสู้รบนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่กับบ้านแล้วพอเดี๋ยวจะเข้าจะไปห้องน้ำต้อง
ฟังคำบัญชาต้องขอ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ต้องขออนุญาตอะไรแบบนี้มันไม่ใช่นะครับ คือว่ามันต้องอธิบายกันนิดหนึ่งตรงนี้ ต้องฟังคำบัญชาก็หมายความว่าในภารกิจหลักๆในภารกิจสำคัญคุณต้องมีผู้บังคับบัญชาอันนี้ก็เป็นกฎของทหารนะเป็นวินัยสิบข้อข้อสองนี่ไม่เอาข้าวของของประชาชน ก็หมายความว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาข้าวของของประชาชนเพราะว่าคุณถืออาวุธคุณมีปืนคุณมีโอกาสที่ไปเจอกับชาวบ้านชาวไร่ชาวนา
อืม
คุณจะใช้อำนาจไม่ได้ครับคือไม่เอาข้าวของของประชาชนข้อสามเคารพและช่วยเหลือประชาชนพูดจาต้องสุภาพ
ครับ
อันนี้เป็นคำอีกคำหนึ่งว่าในป่าเนี่ยจะไม่มีการด่ากันไม่มีคำด่ามีแต่เรียกคุณผมสหาย
อืม ครับ
จะไม่มีคำด่ากันไม่ไม่มีกูมึงนะ
อืม
อ่าไม่มีกูมึงครับ ข้อสี่ยืมของต้องคืนทำของเสียต้องชดใช้
ครับ
ก็หมายความว่าเวลาเรายืมแม้แต่เข็มเล่มเดียวแม้แต่อะไรก็ไม่ได้นะ
อืม
ยืมต้องคืนทำของเสียต้องชดใช้
ครับ
ครับ ข้อห้าไม่ทำให้พืชผลของประชาชนเสียหาย ก็หมายความว่าในขณะที่เราเดินทับหรือเดินอะไร
อืม
อาจจะไปเหยียบต้น ข้าวโพดต้นถั่ว
ฟังฟังแล้วคล้ายๆกับพระเอ่อเข้าพรรษาเอออย่าไปเหยียบนู่นเหยียบนี่
คล้ายๆกับ ครับ คือ เพราะว่าสมัยที่เราจรยุทธ์อยู่นะมีการเคลื่อนไหวเดินทางกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ตรงนี้ต้องระมัดระวัง
ครับ
เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับ การเมืองเกี่ยวกับมวลชนมันมีผลต่อชาวบ้านคือทำให้ชาวบ้านไว้วางใจนะครับ ข้อหกไม่ดูด่าทุบตีผู้อื่นก็หมายความว่าคุณจะใช้อารมณ์ไม่ได้
ห้ามใช้วิธีซ้อม
ห้ามครับ ข้อเจ็ดไม่ดื่มสุราในเวลาปฏิบัติหน้าที่
ครับ
อันนี้มันอาจจะรวมไปทั้งของมึนเมาด้วยนะ
อืม
อ่าบางคนแย้งบางคนอาจจะเอ๊ะผมไม่ได้ดื่มสุราผมดื่มเบียร์อ่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาในการที่เขาทำความเข้าใจเนี่ยเขาจะต้องมาอธิบายในรายละเอียดอีกเยอะเยอะเหมือนกันครับ
อืม ครับ
อ่าข้อแปดไม่ลวนลามสตรี
ครับ
ไม่ลวนลามสตรีนี่ไม่ใช่ว่าลวนลามด้วยนี่นะด้วยสายตาก็ไม่ได้นะครับ
แล้วสตรีลวนลามบุรุษนี่ทำไงอะ
สตรีลวนลามบุรุษอันนี้สงสัยต้อง ผมยังไม่เจอไง
<laughs> ยังไม่เจอเหรอครับ
ยังไม่เจอครับ
อ๋อ
ก็
ห้ามลวนลามไปถึงว่าใช้สายตาหรือผิวปากทำร้องเพลงเกี่ยว
อ่า เอ่อ ทำ
อืม
พาราสีห้าม
ทำแบบว่ากดขี่ทางเพศนะครับอ่าลักษณะดูถูกลักษณะแบบนี้
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ อืม
แต่ถ้าด้วยความรักอ่าด้วยความรักด้วยความรักอันนี้อันนั้นก็คงอีกเรื่อง
ก็อีกเรื่อง
ก็
หนึ่ง
อ้าวอย่างนี้ก็แปลว่าถ้าเกิดผู้ผู้หญิงไม่ไม่เล่นด้วยนี่คือผิดแต่ถ้าผู้หญิงเล่นด้วยคือถูกเลย
ต้องต้องเสนอจัดตั้ง ไม่คือคุณต้องเสนอจัดตั้ง
ไม่คุณคุณเออคุณคุณต้องเสนอว่าเออเราสองคนนี่มีอะไรกันนะเออ
ต้องเสนอ
อืม
รักชอบกันนะ
อ่า
เออ ข้อเก้าไม่ทารุณเฉลย
ครับ
ไม่ทารุณเฉลยนี่ก็หมายความว่า ในขณะที่คุณสู้รบแล้วนะ ถ้าเกิดคุณจับเฉลยได้เฉลยก็หมายถึงทหารไทย ทหาร
ห้ามทารุณ
อาจจะ เออก็คือไม่มีการทารุณนะครับถ้าคนนั้นเขายอมแล้ว
อืม
ถ้าเขายอมยอมก็หมายความว่า
เขายอมยอมจำนนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยอมก็หมายความว่ายกมือแหละชูมือก็คือไม่มีการทารุณนะครับ
อ่า ครับ
มีแต่ใช้การเมืองอย่างเดียวว่าเออบอกเขาว่าเราทำอย่างนี้เพื่ออะไรเราไม่ได้เป็นศัตรูกันผมกับคุณไม่ได้โกรธกัน
อืม อืม
แต่ที่เราต่อสู้เราต่อสู้เพราะว่าเราต้องการทำลายระบอบอ่า
อ๋อครับ
เป็นอย่างนี้ ข้อสิบสินสงครามต้องมอบให้ส่วนรวม
ครับ
ก็หมายความว่าสินสงครามนี่ก็นี่พูดถึงการรบเนาะ
ครับ
เวลาเราเรารบเราตีค่ายเนี่ยเราจะได้สินสงครามสินสงครามนี่มันจะมีอยู่สองอย่าง ก็คือว่าสินสงครามอาจจะเป็นของส่วนตัวหรือว่า ของส่วนรวมของส่วนรวมนี่ก็คือว่าพวกอาวุธพวกปืนพวกอะไรพวกนี้หมายว่าเราตีค่ายเนี่ยสมมติว่ามีการตีค่ายถล่มค่ายมาสักค่าย
อืม ครับ
แล้วค่ายนั้นแตกอ่า
อืม
อ่าก็มีเฉลยเราก็มีนโยบายต่อเฉลยอ่า แล้วก็ของ สินสงครามก็คือพวกอาวุธนะ
ที่เรายึดมาได้
อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยึดได้ก็คือมอบให้ส่วนรวม
อืม
ทีนี้ส่วนรวมก็หมายความว่ามอบให้จัดตั้งไงจัดตั้งขึ้นมาหรือว่าผู้บังคับบัญชาเช่นว่าหัวหน้าหมู่ตอนนั้นเขาก็จะมาจัดสรร
อืม
หรือว่าแบ่งให้ใคร
อืม
อ่า ก็คือทุกอย่างต้องมอบให้ส่วนรวมนะครับ
ครับ อ๋อก็เป็นอย่างนี้นะครับ
นี่มันจะมีวินัยอยู่สิบข้อที่เขาเรียกว่าวินัยเหล็กเพชร
คือทั้งหมดเนี่ยเขาสร้างความต่างระหว่างทหารปลดแอกกับโจร คือ เราจะต่างโดยสิ้นเชิงกับโจรขโมย เรามีปืนก็จริงแต่ปืนเราใช้เพื่อการเมือง
ครับ
ไม่ได้ใช้เพื่อบังคับขู่เข็นปล้นสะดม กึ่งกึ่งกันโชคอะไรเงี้ยนะห้ามเด็ดขาด แล้วก็ต้องสุภาพเรียบร้อย
อืม
เพราะว่า เรามีการเมืองนำเป็นหลัก งานสำคัญที่สุดคืองานทางความคิด ความคิดมันต้องเป็นไปเพื่อที่เขาเรียกว่ารับใช้ประชาชนเพราะนั้นเราเรียกอย่างว่าทหารประชาชน
ครับ
หรือทหารปลดแอก ปลดแอกคือว่าทำให้ประชาชนเนี่ยบรรเทาจากการถูกกดขี่เอารัดเอาเปรียบ แต่ถ้าเราไปทำตัวเป็นโจรแบบไอ้ประยุทธ์นี่นะมาถ้าเราไปสวมแอกเพิ่มนะ ก็เลยเรียกว่าทหารประชาชนนะ วินัยเหล็กเพชรทรหด รอบคอบอดทนทำสงครามยาวนานเสียสละกล้าหาญทะยานล้างโจรทมิฬ เพลงที่คุณจิตรภูมิศักดิ์แต่งเนี่ยนะ ทุกถ้อยคำเนี่ยเอาไปใช้หมดเลยนะครับไม่ได้พูดโกโก้นะ ทุกถ้อยคำไปใช้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ ก็โอเคนะครับ ก็ช่วงที่สองก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงที่สามก็ ค่อยพักเบรก หลังจากพักเบรกก็มาฟังช่วงที่สาม แต่ว่าช่วงพักเบรกผู้ฟังทาง YouTube สามารถส่งคำถามมาได้ที่ทาง chat box นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาคำถามมาให้คุณสหายยังบัตรแล้วก็คุณลุงสนามหลวงร่วมกันตอบนะครับ ใครมีข้อสงสัยข้อข้องใจอะไรก็สามารถ ถามมาได้ทางซีบ็อกนะครับ ก็เดี๋ยวพักสักช่วงนะครับ